สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพามาดูเส้นทางที่เราจะไปคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ย่านบางปูนะคะ ชื่อว่า คาเฟ่เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวค่ะ เป็นชื่อที่ค่อนข้างแปลกนะคะ แล้วก็สะดุดหูมากนะคะ เพราะว่าได้ยินครั้งแรกนี่แบบเอ๊ะ มันเป็นเหมือนคาเฟ่คาเฟ่แนวไหนนะ สำหรับซอยที่เลี้ยวเข้ามานี้นะคะ ก็จะอยู่ในซอยเทศบาลบางปู หนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ เทศบาล หนึ่งร้อยสี่ นะคะ อยู่ใกล้ๆกับสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ขับรถเข้ามานะคะ ในซอยก็ประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ ก็จะเจอกับร้านนะคะ ตัวร้านเนี่ยตั้งอยู่ติดกับบ่อกุ้งนะคะ บรรยากาศก็จะดูเป็นแบบธรรมชาติมากทีเดียวนะคะ ก็จะมีนกบ้างประปรายนะคะ ไม่ได้เยอะนะคะ เกาะอยู่ตามไม้นะคะ แล้วก็จะรายล้อมไปด้วยแบบน้ำนะคะ เนื่องจากว่าเป็นบ่อกุ้งเนาะ เราก็จะมองเห็นน้ำ แล้วก็มองเห็นต้นไม้ที่อยู่ไกลๆนะคะ เหมือนต้นโกงกางอะไรประมาณนี้นะคะ บรรยากาศก็จะชิลๆสบายนะคะ มีลมทะเลพัดค่ะ ค่ะ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ สังเกตเห็นว่าฝั่งขวาเนี่ยจะมีบ่อกุ้งนะคะ ก็จะมีแอ่งน้ำค่ะ ร้านอยู่ด้านขวานะคะ เลี้ยวเข้าไปได้เลยค่ะ ส่วนชื่อร้านนะคะ ก็ไม่ได้สอบถามนะคะว่าทำไมถึงตั้งที่มาที่ไปว่าเป็นดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนะคะ ในความคิดเห็นส่วนตัวก็คืออ่าน่าจะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะคะ ซึ่งจะมีเรื่องเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนะคะ หรือคนที่แบบว่ารักสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะพูดถึงหมายความว่าเด็ดดอกไม้ดอกเดียวเนี่ยก็จะมีผลถึงระบบสิ่งแวดล้อมรอบๆข้างนะคะ ทำให้เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเที่ยวหรือไปตามที่แหล่งต่างๆ เราจึงไม่ควรเด็ดดอกไม้หรือไม่ควรแตะต้องอะไรเลยนะคะ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปนะคะ ค่ะถึงแล้วก็จอดรถนะคะ ด้านหน้าก็ปัจจุบันจะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ส่วนร้านกาแฟด้านขวานั้นเข้าก็จะเป็นขายประเภทเค้กนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆค่ะ การตกแต่งร้านนะคะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ มีการปลูกดอกไม้อยู่บริเวณรอบร้านค่ะ ก็จะมีที่นั่งให้ริมน้ำนะคะ มีทางเดิน ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ